โรงเรียนสุขสมดีมีสุขนะครับ โดยนวัตกรรมนะครับเป็นนวัตกรรมที่มุ่งสู่กระบวนการนิเทศสู่ห้องเรียนคุณภาพด้านการคิดวิเคราะห์นะครับ โดยโรงเรียนเราเนี่ยมุ่งหวังให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับ ผ่านกระบวนการนิเทศที่เรียกว่า iPace Model นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า iPace Model ที่อาจารย์บอกไว้นะครับมาดูตัว I ตัวแรกเลยนะครับ I ตัวแรกคือ issue issue นะครับ ซึ่งแปลว่าประเด็นนะครับ ก็จะเป็นการประเด็นกำหนดประเด็นหรือว่ากำหนดหัวข้อนะครับ ซึ่งจากนวัตกรรมโรงเรียนก็เป็นการกำหนดหัวข้อโดยให้นักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยมีทักษะกระบวนการด้านการคิดวิเคราะห์ ถ้าอยากได้หัวข้อไหน อยากให้นักเรียนเรามีคุณภาพด้านไหน ก็เอาหัวข้อนั้นเนี่ยมาเป็นประเด็นนะครับ แล้วก็นำไปสู่การ plan ก็คือการวางแผนแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับ นอกจากการวางแผนกระบวนการนิเทศแล้วนะครับ เรายังจะเป็นการรวบรวมข้อมูล หรือว่าเป็นการรวบรวมกระบวนการสอน หรือว่ากระบวนการการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยเกิดทักษะที่เราต้องการ เช่น อย่างตัวอย่างก็จะเป็นด้านการคิดวิเคราะห์เราก็ต้องไปรวบรวมกระบวนการหรือว่าวิธีการสอนที่มุ่งจะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ได้นั่นเอง แล้วก็จะนำไปสู่ขั้น analysis นะครับ ก็คือเอากระบวนการที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็จัดหรือว่าปรับให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะได้เป็นโมเดลการสอนของครูแต่ละคนที่เหมาะกับผู้เรียนในบริบทของเรานั่นเองนะครับ พอได้วิเคราะห์เสร็จก็จะนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้สู่การปฏิบัติก็คือ create นะครับ ก็คือจะเป็นการ สร้างการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ลงไปสู่การปฏิบัติก็คือการนิเทศนะครับ กระบวนการนิเทศเสร็จแล้วก็จะนำมาสู่การประเมินจุดเด่นจุดด้อยและอธิบายผลในเรื่องของ evaluation นั่นเองนะครับ นี่ก็คือกระบวนการ iPace Model ของโรงเรียนเราครับ โรงเรียนสุขสมดีมีสุขครับ ขอบคุณครับ